เรื่องเล่าเป็นจังไดบ้างได้ครับที่มาหาผมในมื้อนี้
ก็ <coughs> แต่ก่อนหนูเฮ็ดงานอยู่เป็นผู้ประกอบการเนาะ
ครับ
อยู่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลหัวนาบัดที่นี้ อดีตผอคนเก่าเพิ่น ก็ให้กิน แบบว่า
เหตุเกิดอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลหัวหน้าตำบล
ค่ะค่ะ ค่ะหัวนา
หัวหัวหน้าเนาะอำเภอ
ค่ะ เมือง
บ่ต้องเอาฮอดพู้นเอาผู้ใหม่โลด
จังหวัดหนองบัวลำภูนี่แหละ
อ่า
บัดนี้ผอคน ปัจจุบันเนี่ยเพิ่นก็มีการเรียกเก็บค่าอาหารกลางวันจากผู้ประกอบการ
ครับ คือคือเฮาเฮาเป็นผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาประกอบการ
เฮาอ่ารับเหมานี่การเข้าไปรับเหมาได้เฮ็ดหยังแหน่ค่อยสิได้เข้าไปผู้รับเหมาได้ไปประมูลหรือไปแข่งราคาหรือจั่งใด
บ่ บ่ได้ประมูล
หรือมีการคัดเลือก
คัดเลือกเอา
คัดเลือกเอา
อ่า
เพราะว่าโรงเรียนยอดบ่ถึงร้อย
อ๋อยอดบ่ถึง
นักเรียนไม่ถึงร้อยมันก็เลยค่ะ
ร้อยคน อ่างบประมาณเป็นงบประมาณจากส่วนใดครับ
ของเทศบาลค่ะ
เป็นงบประมาณของเทศบาล
ค่ะ
อ่าได้ได้หัวละเท่าไหร่
สมัยนั้นมันยี่ยี่สิบเอ็ดบาท
หัวหนึ่งยี่สิบเอ็ดบาทต่อมื้อ
ค่ะ ต่อคนต่อหัวต่อวัน
ต่อต่อวัน
ค่ะ
ปีหนึ่งประมาณเท่าใดตัวเลขกลมๆ
แล้วแต่วันทำการ
อ๋อ
หนักหัก
อ๋อแล้วแต่วันทำการ
หักหักหักวันหยุดขัตฤกษ์ค่ะค่ะ
เสาร์อาทิตย์ออกกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะ เออเออ
ทำจริง
ก็ประมาณยี่สิบสองมื้อประมาณนั้น
ยี่สิบสองวันต่อเดือนอืม
เออประมาณนี้เนาะ
แมน
เออยี่สิบสองนักเรียนมีจักคนครับ
สมัยหนูเฮ็ดเจ็ดสิบเก้าคน
วันต่อเดือนเอ่อเจ็ดสิบเก้าคนนะครับเดือนหนึงเป็นประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ก็สามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่น
ประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทอ่าอาหารหลักๆสิมีเอียงแน่
สี่หมื่นค่ะ แล้วแต่เมนูของทางโรงเรียนจัดการให้
โรงเรียนที่เป็นผู้จัดการ
ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลหัวหน้านี่มี เอ่อครูจักคน
มี
อ๋อ สี่
จักคน
มันรวมศูนย์บ่คะ
บ่
เอาบ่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 ต้องไปรุ่นสุ่มเด็กเล็กเอาแต่โรงเรียนเทศบาล
ครูหยัดครูนุ่นครูโสครูดำครูไก่
หนึ่งสอง
ครูบาครูแอนหกเจ็ดแปดคนค่ะ
ประจุม
ประมาณแปดคนเนาะ
แปดค่ะ
อ่าเห็นบอกว่าเดิมที่บ่มีผอบ่แม่นบ่โรงเรียนนี่
ค่ะ
เอ่อเริ่มมีผอตอนใดครับปีใด
ตอนมา
หกสี่
ปีหกสี่
ปีปีหกสี่เริ่มมีผอ
มีนา
อ่าจากปีหกสี่จนฮอดปัจจุบันนี้มีอ่ามีผอวนเวียนมาจากคนแหละหรืออยู่คนเดียว
คนเดียวนี่ท่านนี้แหละคนนี้แหละ
คนเดียว อ่า เงินค่าอาหารกลางวันเด็กน้อยนี่อ่าก็เริ่มจากปีใดครับมา
เริ่มจากพอคนนี้ คน
พอพอมีผอเขาก็สิมีค่าอาหารกลางวันเลยแม่นบ่หรือจังใดผมบ่
ก่อนหน้านั้นเขาก็มี
อ๋อมีอยู่
ค่ะ
มีอยู่แต่ว่ายังบ่มีผอ
ค่ะ
อ่ะ อ่าเริ่มจากปีหกสี่มา เฮาได้รับงบประมาณเนี่ย อ่าสามหมื่นถึงสี่หมื่นบาทโดยประมาณเนี่ย
ค่ะ
แล้ววิธีการจ่ายเงินเขาจ่ายเป็นรายเดือนหรือปีละเทื่อหรือหกเดือนเทื่อหรือสามเดือนเทื่อ
รายเดือนค่ะ
เดือนละ
ค่ะ
เป็นรายเดือนเนาะ
เดือนละหนึ่งครั้ง
อ่ะเดือนละหนึ่งครั้งที่นี่เห็นบอกว่ามันเกิดอีหยังขึ้นกับกับ กับอ่า การเรียกเก็บค่าหัวคิว
ค่ะ
เป็นจังได
ผอ.เพิ่นต้องการว่าเงินยี่สิบเอ็ดบาทนี่ผมขอ สามเปอร์เซ็นต์
ขอ สามเปอร์เซ็นต์มันอ่า
แม่น
สามเปอร์เซ็นต์ นี่ขอแต่ปีหกสี่หรือว่าเพิ่งขอ
มารักษาการปุ๊บก็ขอปั๊บเลย
ขอรักษาการปุ๊บก็ขอปั๊บ
ค่ะ
คือตั้งแต่ปีหกสี่จนฮอดปัจจุบันนี้เดือนละเฉลี่ยแล้วเดือนละ
หกสี่ที่เล่ามาค่ะ ค่ะ สี่ห้าพัน แล้วแต่ แล้วแต่
แล้วแล้วแต่ยอด
ใช่ แล้วแต่ยอดทำงาน
สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท
ค่ะ
ต่อเดือน
ค่ะ
มีจ่ายแบบไหน
โอน บางครั้งก็เป็นเงินสด
บางครั้งก็เป็นเงินสดขอเบิ่งได้บ่
บางครั้ง อันนี้เป็นคือสลิปโอนที่หนูมีมาเป็น แต่ว่าซุ้มเงินสดเอกสารใหญ่เนี่ยก็อีกชุดหนึ่ง
อันนี้เอาเฉพาะเงินโอน
แมนเอาเงินโอนที่ว่าหลักๆว่าคือมีจริง
อ่าบางเดือนก็ สองพันแปด
ค่ะ แล้วแต่วันทำงาน
อันนี้เป็นซื้อซื้อคุณฐา
เงิน พอซื้อพออค่ะ
ฐานุกรของเฮาบ่
ค่ะ
อันนี้ก็ สองพันแปด
ค่ะ
อันนี้เดือนมิถุนาหกหกเอาเท่าที่เก็บได้เนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
เงินค่าอาหารกลางวันพี่สิให้ก่อน สองพันเด้อ
อันนี้คือเพิ่นทวง เพิ่นทวงในคือหนูบ่สามารถสิให้เพิ่นได้เพราะว่าเราขาดทุนเงินยี่สิบเอ็ดบาทต้องมาแบ่งเพิ่นอีก
เออ อ่า
อืม
อันนี้วันเดือนปีใดครับเนี่ย
อันเดียวกันค่ะ
บ่เดือนอันนี้ปีหกหกบ่
ค่ะ
อืม
จ่ายมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้ขอหยุดจ่ายแล้วเพิ่นบ่ยอมไง เพิ่นบ่ยอมเพิ่นก็ให้ครู
อืม
ครูที่เพิ่นเสมียนเพิ่นนั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็ให้ทวงเป็นแชทนี่อืม
อ๋อเพิ่นให้ท่วงมา
ค่ะ
เอ่อเงินตรงนี้บ่แม่นค่าบ่เป็นเงินยืม
บ่ได้ยืมบ่ได้รู้จักกัน <laughs> หนูเป็นชาวบ้านธรรมดา
บ่บ่ได้ยืมบ่ได้ว่าเพิ่นยืมมาใช้ก่อนบ่แม่น
บ่เพิ่นขอเลย เพิ่นเรียกเขาไปคุย
เรียกเขาไปคุยคุยอยู่ไสครับเริ่มแรก
ค่ะ คุยอยู่ห้องพระครู
คุยว่า
คุยว่าผมสิขอจากพี่ผู้ประกอบการ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมสิขอ ผมสิเอาไปเป็นค่าน้ำมันรถค่า โอ้ ค่าน้ำมันตัดหญ้า ค่าใช้จ่ายบริหารจัดการในโรงเรียน แต่ว่าที่นี่หนูก็เลยว่ามันขอบ่ได้ผอ ยี่สิบเอ็ดบาทนี่พี่เป็นคนลงทุน อืม ยี่สิบเอ็ดบาทให้ผอไป สามเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่สิเหลือหยัง อืม พี่ก็บ่เหลือหยัง อืม พี่ให้บ่สามารถสิให้ได้ แล้วก็ว่าที่อื่น เราเคยอยู่มาที่อื่นเราก็ขอแบบนี้ แต่เขาให้ได้ เพราะนักเรียนเขาหลาย
อืม
อืม แต่ว่าที่บ้านเฮามันโรงเรียนนำบ้านนอก อย่าเอานำพี่ได้บ่ อืม เราก็บ่ยอม คันพี่บ่ให้ผม ผมก็สิเลิกจ้างพี่ อืม บ่ให้เฮ็ดงานอีกอืม
สรุปว่าตอนนี้เขาเลิกจ้างแล้ว
เลิกแล้วค่ะ
อ๋อ
เป็นประเด็นมาตั้งแต่ปีหกสี่หกห้าหกเจ็ด เดี๋ยวหนูก็มีการไปร้องเรียนหน่วยงานปปช
เออ
ค่ะแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรม
อืม
แล้วหนูก็ไปท้องถิ่นจังหวัด
อืม
คือว่าเรื่องมันคือเงียบแท้ หนูก็คือได้ออกจากงานได้ออกจากงานแล้วก็เหมือนถูกแกล้งแม่นบ่ก็บ่มีรายได้เออ
อ๋อ อืม อ่าเขาบ่มีสัญญาจ้างบ่บ่ได้เฮ็ดสัญญาจ้างบ่
มีค่ะ
สัญญาจ้าง
มันมันเป็นเดือนเดือนต่อเดือน
เดือนต่อเดือน
สัญญาจ้างเดือนต่อเดือนอ๋อบ่ได้เฮ็ดเป็นปี
ค่ะ บ่ค่ะ
เสียเปรียบเขาเนาะ
ค่ะ
ถ้าเฮ็ดเดือนต่อเดือนนี่มันจริงมันต้องเฮ็ดปีต่อปี ก็บ่เป็นหยังที่นี่อ่าเฮาเฮาจ่ายแล้วเป็นเงินทั้งหมดจักบาทจำได้บ่
สี่หมื่นแปดพันหกร้อยบาท
ที่จ่ายไป
ค่ะแล้วเพิ่นก็ได้โอนคืนหนูแล้ว
ฮะ
เงิน สี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาทเนี่ย
โอ้โอนขึ้นแล้ว
โอนคืนแล้วค่ะ
คือความผิดสำเร็จแล้วว่าซั่นเถาะ
แต่ มันเป็นเอกสารชุดใหญ่พ่อแบบว่าหนูก็บ่ได้มาให้พ่อเบิ่งเนาะคือมันไปส่งปปชแล้วชุดใหญ่อืมหนูก็ส่งไปแล้วโอนคืนแล้วเพราะว่าหนูไปร้อง
อืม อืมอืมอืม อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในหมู่บ้านอ่าพวกคณะกรรมการว่าไปคุยให้หนูแน่เพิ่นเลยไปคุยให้เพิ่นเลยไปขอเงินให้
อืม อ่าฮะ
ขอเงินให้เพิ่นก็เลย เพิ่นสิไปเอาเงินสดมื้อนั้นพอเพิ่นเลยบ่จ่ายเงินสดเพราะแล้วผมสิขอโอนแต่เพิ่นก็โอนให้หนูหนูก็เก็บสลิปนั่นก็คือหนูไปร้องหน่วยงานปปชแล้ว
อืม
บัดทีนี้คือซ่าแท้พ่อ
อ๋อเรื่องมันเลยซ่า
ซ่ารถบ่ไปถึงไสณปัจจุบันนี้หนูยังเฮ็ดงานให้กับสพดเป็นผู้ประกอบการสพดซึ่งไม่ใช่อนุบาลเด้
เออ อืม
เออเกิดมือคือจังถือกลั่นแกล้งอยู่ตลอดอ่ะเพราะเป็นนายคนเดียวกันแม่นบ่
สพดคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ซึ่งอยู่ในดูแลอยู่ตรงนี้
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ ของผอคนนี้
จักคนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
สามสิบคนค่ะ
อ่าอ่าหัวละยี่สิบเอ็ดบาทที่เก่าบ่
ปัจจุบันสามสิบหกบาทค่ะ
อ๋อสูงกว่า
ค่ะ
แต่อ๋อแต่นี้มันปรับขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นเพิ่งปรับแต่ก่อนยี่สิบเอ็ดบาท
ก็ก็รู้สึกว่าเหมือน มีความรู้สึกว่าเหมือนถูกกลั่นแกล้ง
กลั่นแกล้งแล้วหอดมือเห็นว่าเขาออกเงินเบิดเดือนนะปัจจุบันหนูก็ยังไม่ได้รับเงิน เงินผู้ประกอบการเงินเดือนก็คือออกว่าได้อีกก็ล่าซ่าจนว่าได้ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมว่าคือบอกเงินให้แน่ติดอีหยังอยู่อืม
สรุปว่าเขาออกไข่ไปตัวนี้
บ่ค่ะ
เดือน
จักเดือน
เดือนนี้ว่าได้ออกเดือน
เดือน
เราเดือนนี้มันได้ในฮอดสามสิบเอ็ดเด้มันฮอดสามสิบเอ็ดมันนี่
นี้ ก็สร้างก็สิ้นสุดสามสิบวันศุกร์เด้
เออใจเย็นไหมวันจันทร์ก็ได้ดอก
จันนายกบ่อยู่อีกบ่ได้อีก
อืมอืม
นายกบ่อยู่อีก
เขาเขาอาจจะเฮ็ดไว้ให้ก็ได้ เอาที่นี่อ่าบ่ได้ไปแจ้งความ
บ่ ไปปปช
เอ่อ ไปปปชแล้วไป
ภาคสี่ขอนแก่น
เอ่อไปไปภาคซี่นี่ไปไปตรงไหนของภาคซี่
ไปปปชไปหน่วยสำนักงานใหญ่
ไปยื่นเอกสาร
ค่ะ
ไปยื่นเอกสารแล้วเขาเรียกสอบหรือยัง
หนองบัวลำภูเรียกสอบ
สอบแล้ว
หลายหนแล้วค่ะ
หลายหนแล้ว
ค่ะ
แล้วของอยู่พุ่นล่ะ
อยู่พุ่นเขาหนองบัวลำภูส่งไปเขาก็บอกว่าบ่เป็นหน้าที่ของหนองบัวลำภูคนตัดสินสิอยู่ขอนแก่นเพราะหนองบัวลำภูไม่มีนายเออค่ะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เพิ่นก็บอกให้รออืม
อ่าภาคสี่ขอนแก่นอ่า อ่า อยู่อันเอ่อแถวแถวขนส่งเก่าอั่นบ่อ๋อ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ทั้งเขาว่าได้ได้ตามความคืบหน้าบ่
ทางนั้นก็หนูก็ตามอยู่เพิ่นก็บอกว่ามันก็ล่าช้ามันมีคดีเดียวอืม
อืม
บ่ได้มีเรื่องเรื่องเดียวแต่เพิ่นก็ตามให้อยู่อืมก็รออืมคืออย่างเดียวคือรอ
อืม อืม ก็ ส่วนดำรงธรรมว่าจั่งใด
ศูนย์ดำรงธรรมก็มีหนังสือมาเทศบาล สิให้ตั้งคณะกรรมการสอบนี่ล่ะหนูได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้า ก็เห็นเพิ่นมา
อืม
มาสอบเพิ่นก็บ่ได้บอกหนูว่าจั่งใดผู้ใหญ่เพิ่นก็คุยกันแม่นบ่
อืม อืม
ความเป็นหนูก็คือเบิ่งซื่อซื่อบ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นกับเจ้าของ
เอ่อของเขามันสังกัดเอ่อสังกัดท้องถิ่นที่นี่สังกัดท้องถิ่นไปหาอ่า ศึกษาธิการหน่วยงานโดยตรงของเขาล่ะ
ไปไปท้องถิ่นมื้อนั้นไปพบผอ.เพิ่นก็บอกว่าให้ไปร้องนายอำเภอก่อน
อืม
มันต้องผ่านอำเภอหากอำเภอบ่จัดการให้ให้เอาข้อมูลนี้ไปแจ้งนายอำเภอ คันนายอำเภอก็ยังยังบ่คืบหน้าอิหยังให้กลับมาจังหวัดพบผู้ว่าอืม
อืม
พบผู้ว่าแล้วถึงสิสั่งการได้เพิ่นก็ว่าจั่งซี้อืม
อืมเขาก็ว่าได้สั่งการ
ค่ะ
เอ่อหมายถึงว่าเขาไปหาท้องถิ่นจังหวัดแม่นบ่นี่
ค่ะ
อ๋อไปท้องถิ่นจังหวัด เอ๊ะเขาขึ้นอยู่ท้องถิ่นเหรอเขาคือสิบ่ขึ้นอยู่ ศึกษาธิการนี่เขาได้ขึ้นบ่ หรือบ่บ่แน่ใจ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าอำนาจณตอนนี้มันอยู่ที่นายอำเภอให้นายอำเภอเป็นคนสั่งอืม
อ๋อ ให้นายอำเภอเป็นคนสั่ง
แม่นเพราะว่า นายของเขาก็คือนายอำเภอถ้านายอำเภอสั่งหรือว่าจั่งใดก็ ให้ไปพบขอพบผู้ว่า
อืม
อีกเทื่อหนึ่งจั่งซี้
ก็ขอพูด
หนูเลยว่ามันคือช้าแท้คือจั่ง บ่คืบหน้า บ่เป็นจั่งใด มีความรู้สึกว่าก็ถูกรังแก
อืมที่
<laughs> บ่ได้รับความเป็นธรรม อืม
ที่จริงถ้ามาหาผม ก่อนหน้านี้อ่าสิไปช่องทางไหนเร็วก็ดีอยู่
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวผมสิให้ไปเริ่มต้นใหม่ จะที่จริงอ่ะอ่าการไปร้องปปชน่ะอ่าอาจสิช้า แต่ว่าถ้ามีอีกเส้นทางหนึ่งคือการไปแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดี
ค่ะ
เอ่ออันนี้พนักงานสอบสวนมันก็สิสอบเบื้องต้นสอบ เอกสารต่างๆให้เป็นการรวบรวมเอกสารให้ปปช
อืม
เป็นการรวบรวมเอกสารให้ปปชแล้วก็หลังจากรวบรวมเอกสาร ข้อมูลต่างๆรวบรวมเสร็จแล้วเขาก็จะส่งต่อไปปปชอันนั้นสิเร็วกว่าการไปร้องด้วยตัวเอง
อืม
อืม
อืม แต่ว่าก็ยังบ่สายเดี๋ยวสิแนะนำให้ไปร้องเรียนให้ไปแจ้งความอยู่ที่สภ.เมือง